ได้เวลากินข้าวแล้วจ้าพี่น้องค่ะมื้อนี้จูนอ่อมกบค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ได้เวลามากวักแล้วจ้าตอนนี้5 โมงแลงพี่น้องจ้าจูนอยากกินอ่อมกบค่ะ อ่อมกบเมืองค่ะขาต่อยกบ <laughs> อันนี้ก็ป่นกบที่แช่แข็งไว้ค่ะอันนี้เพิ่งเฮ็ดไว้เพิ่งเฮ็ดมื้อนี้ค่ะ ข้าวเหนียวกับเพิ่งนึ่งใหม่ๆมื้อนี้มากินนำกันค่ะทุกคนค่ะ The time now 5 p.m. I'm going to have Thai Northeastern Style Spicy Frog Curry. Yeah, curry with vegetable, sticky rice, and this one frog chili paste. Come join, come join, <laughs> come join me. มาพี่น้องมา กินข้าวตอน5 โมงแลงเพราะว่ามื้อนี้ จูนเฮ็ดงานบ้านงานซองพี่น้องวางสัปดาห์สุดสัปดาห์พวกจูนพากันไปบ้านพักตากอากาศกับพวกหมู่พวกเนาะค่ะเนาะเซาเอาค่ะเซาบ้าน16คนค่ะ โอ่ง นึกว่ามันสินไก่ แซ่บ กบหมดแล้วค่ะที่นี่ กบที่จูนซื้อมาจากร้านจีน อุ้ย เหลือ3ตัวสุดท้ายจูนก็มาอ่อม อ่อมใส่ผักกวางตุ้ง อ่อมน้ำเอาเจาะ อ่อมน้ำขลุกขลิกค่ะ แซ่บพี่น้อง ใครชอบกินแบบไหนก็กินไปเนาะค่ะเนาะจูนชอบอาหารอีสานบ้านเฮา แซ่บดีพี่น้อง ได้หมอซ้ำนี่แหละค่ะ ใส่ผักชีลาว แซ่บๆแล้วค่ะ อันนี้ป่นกบ แช่แข็งไว้ กินบ่หมด สงสัยสิบ่ได้แตะบ่ว่ะ <laughs> กินอ่อมไก่โพดแล้ว บวบซุกินี่ค่ะ แตะก่อนค่ะ ป่นกบก็แซ่บ แฟนจุนไปโปแลนด์ค่ะ จุนก็อยู่ผู้เดียว 3-4 มื้อพุ่นละมั้ง มื้ออื่น มื้อแรกค่ะที่จุนไปเรียนภาษาสเปน ยามมื้อเช้า 11 โมงครึ่ง เรียนจันทร์อังคารพฤหัสศุกร์ 11 โมงครึ่งถึงบ่ายโมง วันแรกค่ะ วันแรกพรุ่งนี้ สิย่างไปเบิ่งอยู่ร้านจีนอีกอยู่ค่ะ เพื่อมีกบอีก สิซื้อมาแช่แข็งไว้ จริงๆเขาก็นำเข้าโอ้ยแฟนจูนโทรศัพท์มาอย่าพึ่งเถาะสงสัยสิขึ้นเครื่อง แป๊บหนึ่งเด้อจ้าเด้อจูนขอบอกกับแฟนก่อนค่ะ มาต่อจ้าพี่น้อง <laughs> คำเขาอยู่หม่องเก่าแฟนจูน วิดีโอมาหา ตอนนี้อยู่ในเหล่าค่ะอยู่ในเหล่าของสายการบิน ถ้าขึ้นเครื่อง หรือว่าเดี๋ยวแป๊บนึงฉันอัดกินข้าวอัดคลิปก่อน กำลังกินแซ่บๆคุณสามี อาทิตย์นี้ไปโปแลนด์อีกอาทิตย์ใดบุจ้ะ สิไปฮอลแลนด์ จุนอยากไปนั่ง นั่งว่า เดี๋ยวคิดมังกรว่าโปรแกรมนั่งไปไสแน่ เพราะว่าขันย้ายโรงแรมตลอดนี่จุนไปนั่งบ่ได้ค่ะ เพราะว่าเราต้อง ไปหาลูกค้า คันเราพักอยู่ที่เก่าตลอดจังสิบ่เป็นหยังจ้ะ เวลาแฟนจุนไปหาลูกค้าจังซี่ จุนก็ย่างเล่นละแวกโรงแรมได้ ก็พักโควิด มาจุนบ่ได้ออกไปจากประเทศสเปนอยู่จ้ะ จุนอยากบินแล้วไหม อยากไปเที่ยวแล้ว แฟนจุนก็เป็น เทื่อแรกค่ะที่บินออกนอกประเทศเทื่อแรก แต่พัดมีโควิด อุ้ย มื่นแท้ มื่นตัวเลยตัวรวยอยู่ มื่นตะรวยภาษาอีสาน ลื่นค่ะ เดี๋ยวนี้ไปต่างประเทศ ละแวกยุโรปก็ต้องใส่ อันนี้เนาะค่ะเนาะอันที่เขาฉีดวัคซีนครบไหมค่ะฉีดวัคซีน ใบ certificate นะคะ ใบรับรอง ลำบากอยู่ด้วยค่ะบินยามนี้ กบมันโตใหญ่ กระดูกก็เลยใหญ่ค่ะ ฟักบ่ได้ค่ะ คือเฮาสับบ่ได้ต้องเฮ็ดชิ้นใหญ่ๆคือชิ้นไก่ไหมค่ะ มันจั่งสิเห็นกระดูก ถ้าสับชิ้นน้อยๆคือกบบ้านเฮา กระดูกมันสิถิ่มคอค่ะ <laughs> เลยต้องแบ่งเป็นตรงไผตรงมันจังซี่ค่ะนี่ <laughs> ขาตุ้ยกบ เนื้อเป็นเนื้อไก่เอารส คุณค่ะ กบสามตัว กินผู้เดียว กินบ่หมดดอกจูนน่ะ ผักหญ้าเหลือส่ำนี้ เดี๋ยวจูนต้องไปซื้อใหม่ค่ะ บัดทีนี้ได้เรียนภาษาสเปนแล้ว อาจสิบ่ค่อยได้ว่าง สรุปป่นกบก็เลยบ่ได้กิน กินไปคำเดียว ตั้งใจเอาผักมากินกับป่น สันหลังกบ คันบ่บอกว่าเป็นกบนี่ จูนคิดว่าเป็นเนื้อไก่เลยค่ะ คือเนื้อไก่ครับ กบจากเวียดนาม นำเข้าจากเวียดนาม อากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะ ยามมื้อแลงก็หนาวหนาว กินแน่นข้าวเหนียว เอาองค์ ต้นขา <laughs> กินข้าวไหนก็งื้อข้าวนั่น ว้าวบักพริกเผ็ด โอ้เผ็ดค่ะพี่น้อง โอเคเนาะค่ะ ทุกคนค่ะ คลิปนี้จูนขอลาส่ำนี้ค่ะ เดี๋ยวเราต้องพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ บ๊ายบายค่ะ